สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรอบรู้ข่าวบัตรคนจนเงินเกษตรกรอัปเดตข้อมูลข่าวสารครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรายใหม่รอบใหม่ครับ สำหรับรายละเอียดเรื่องนี้นะครับแอดมินขอแจ้งก่อนนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับรู้ข้อมูลข่าวสารเนี่ยนะครับ รู้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการใช้สิทธิ์บัตรคนจนรายใหม่แล้วสามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะครับเพราะว่าแอดมินพยายามอัปเดตนะครับเพื่อที่จะตอบคำถามให้กับคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้รับรู้ เกี่ยวกับรายละเอียดเหล่านี้นะครับและที่สำคัญส่วนใหญ่คนที่ไม่รู้คือคนใหม่นะครับใหม่เลยที่เขาไม่มีบัตรคนจนนะครับเขาก็เลยอยากจะรู้รายละเอียดเพราะว่าเขายังไม่เคยใช้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเรื่องนี้กันนะครับสำหรับบัตรคนจนรายใหม่ฟังนะครับเรื่องของเงินที่จะเข้าเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามที่กระทรวงการคลังได้กำหนดเปิดใช้สิทธิ์ในครั้งแรกนะครับสำหรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่เนี่ยนะครับสามารถกดเป็นเงินสดได้ไหมกดได้เท่าไหร่นะครับซึ่งวงเงินที่จะโอนรับรวมเนี่ยนะครับในวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยมีทั้งหมดสามวงเงินรับรวมประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทมันสามารถใช้อย่างไรนะครับแล้วกดเงินสดได้ไหมนะครับรวมถึงใช้บัตรประจำตัวประชาชนกดตู้ ATM ถอนเงินได้หรือไม่อันนี้รายละเอียดนะครับหลายๆท่านสอบถามมาเดี๋ยวแอดมินจะมาเล่ารายละเอียดเรื่องนี้ให้ฟังกันครับ สำหรับคำถามนะครับที่หลายท่านสอบถามมาอย่างเช่นคอมเมนต์นี้นะครับมีอีกหลายคอมเมนต์ครับในลักษณะเดียวกันนะครับก็คือวันที่หนึ่งเมษายนบัตรคนจนรายใหม่เนี่ยสามารถกดเงินสดได้ไหมเงินจะเข้าแบบไหนยังไงนะครับซึ่งไม่เคยมีบัตรคนจนมาก่อนอยากจะรู้รายละเอียดเดี๋ยวแอดมินเล่ารายละเอียดเรื่องนี้ให้ฟังก็คือว่าสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรายใหม่นะครับตามที่กระทรวงการคลังได้แจ้งก็คือเขาจะให้ใช้บัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะครับในการใช้สิทธิ์แทนบัตรคนจนนะครับบัตรคนจนใบเก่าเขาจะดำเนินการนะครับปิดโครงการแล้วก็หมดอายุลงส่งคืนคลังไปนะครับส่วนที่จะได้ใช้นะครับต่อไปก็คือบัตรประจำตัวประชาชนโดยที่เราจะใช้สิทธิ์นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่รายใหม่เนี่ยก็คือผ่านบัตรประจำตัวประชาชนได้เลยโดยที่เรานำบัตรประจำตัวประชาชนนะครับไปใช้กับร้านค้าหรือว่าในส่วนของที่เราจะไปซื้อไปจ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่ไหนก็ตามที่เข้าร่วมโครงการก็สามารถที่จะยื่นบัตรประชาชนนะครับในการดำเนินการใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่ได้เลยนะครับทีนี้เนี่ยนะครับวงเงินจะเข้าในวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยรับรวมก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทประกอบไปด้วยหนึ่งวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคสามร้อยบาทต่อคนต่อเดือนสองวงเงินส่วนลดแก๊สหุงต้ม แปดสิบ บาทแต่ว่ามีครม.อนุมัติเพิ่มเติมมาให้อีกยี่สิบนะครับเป็นหนึ่งร้อยบาทต่อสามเดือนแล้วก็วงเงินที่สามก็คือวงเงินค่ารถโดยสารสาธารณะนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนรับรวมแล้วเนี่ยนะครับสามวงเงินที่จะโอนเข้าในวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สิทธิ์เหล่านี้นะครับย้ำเลยนะครับว่าไม่สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ย้ำสิทธิ์เหล่านี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะครับชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นในวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกไม่มีสิทธิ์เงินสดที่จะโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์หรือว่ากดเงินสดแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นจะได้เป็นวงเงินที่ใช้แทนเงินสดก็คือวงเงินที่นำบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดของเราไปใช้สิทธิ์นั่นเองไม่ว่าจะเป็นส่วนลดแก๊สหุงต้มไม่ว่าจะเป็นวงเงินรูดซื้อของอุปโภคบริโภคไม่ว่าจะเป็นวงเงินค่ารถโดยสารสาธารณะนะครับสามารถใช้บัตรประจำตัวประชาชนใช้สิทธิ์นะครับซึ่งเราเนี่ยใช้สิทธิ์แทนเงินสดได้เลยอย่างเช่นการ ใช้นะครับในการรูดซื้อของเนี่ยนะครับเราก็ไม่ต้องจ่ายเงินสดเราก็ใช้สิทธิ์บัตรคนจนอย่างเช่นเราเดินทาง รถโดยสารสาธารณะแทนที่เราจะใช้เงินสดจ่ายซื้อตั๋วเราก็ไม่ต้องใช้นะครับเราก็ใช้บัตรประจำตัวประชาชนในการซื้อตั๋วนั่นเองนะครับนี่คือวิธีการใช้ ทีนี้นะครับแอดมินขอย้ำเรื่องนี้นะครับสิทธิ์เหล่านี้นะครับไม่สามารถสะสมได้ในระยะยาวนะครับสมมุติว่าใช้ไม่หมดเดือนนี้ จะสะสมทบไปเดือนต่อไปไม่ใช่นะครับเขาจะให้ใช้เดือนต่อเดือนถ้าเกิดว่าเดือนนี้คุณใช้วงเงินที่คุณได้รับเนี่ยไม่หมดนะครับเขาก็จะตัดยอดเลยนะครับซึ่งเขาก็จะคืนเงินเหล่านี้กลับคืนคลังไปแล้วเขาก็จะให้วงเงินในเดือนใหม่มาถ้าเกิดว่าคุณใช้หมดก็แล้วไปถ้าเกิดว่าคุณใช้ไม่หมดนะครับเขาก็จะตัดเดือนต่อเดือนเหมือนเดิมแล้วก็คืนคลังไปแล้วก็โอนเดือนใหม่มาให้นะครับในวงเงินเท่าเดิมนะครับชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นสะสมไม่ได้ต้องใช้ให้หมดต่อเดือนนะครับชัดเจนนะครับทีนี้เนี่ยนะครับสำหรับบัตรประจำตัวประชาชนแอดมินเคยลงคลิปไปแล้วนะครับก็ยังมีคนถามมาเหมือนเดิม สำหรับบัตรประจำตัวประชาชนนะครับไม่สามารถนำไป กดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้ไม่ว่าจะเป็นตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารใดก็ตามนะครับกรุงไทยก็ไม่ได้นะครับปกติแล้วเนี่ยแอดมินเข้าใจอารมณ์ของคนที่มีบัตรคนจนรายเก่านะครับก็คือเขาจะใช้บัตรคนจนรายเก่าเนี่ยไปกดเงินตู้ เอ ที เอ็ม ได้เป็นเงินสดนะครับในสิทธิที่เป็นเงินสดเนี่ยเขาทำได้แต่นะครับบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยนะครับมันไม่ได้ออกให้โดย ธนาคารกรุงไทยแต่เขา เป็นเรื่องของกรมการปกครองมันไม่ใช่ธนาคารนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนำไปกดที่ตู้ เอ ที เอ็ม กดเอาเงินสดอะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับถ้าเป็นเรื่องของสิทธิเงินสดต้องผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนใช้บัญชีธนาคารใดก็ได้ผูกแล้วก็รับเงินสดถ้าเป็นสิทธิเงินสดนะครับถึงจะทำได้แบบนั้นเพราะฉะนั้นนะครับบัตรประจำตัวประชาชนกดตู้ เอ ที เอ็ม ถอนเงินไม่ได้นะครับขอย้ำให้ชัดเจน แล้วจะได้เข้าใจแล้วจะได้ไม่ไปทำนะครับบางทีเนี่ยตู้มันกลืนบัตรนะครับชัดเจนนะครับทีนี้นะครับสำหรับในส่วนของรหัสหกหลักที่เราไปยืนยันตัวตนแล้วเราได้มา ควรจำไว้นะครับเพราะว่ามันจะได้นำไปยืนยันเมื่อเวลาเรานำไปซื้อจ่ายอะไรนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะให้ยืนยันนะครับกดรหัสหกหลักยืนยันนะครับในการซื้อจ่ายนะครับชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะครับ ควรที่จะได้รับทราบรายละเอียดนะครับเพื่อที่จะนำไปสู่การใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่รายใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับถ้าใครที่ไม่มีบัญชีธนาคารแอดมินแนะนำนะครับตอนนี้รัฐก็แจ้งชัดเจนว่าเขามีการอัปเดตเนี่ยเป็นบัญชีเงินฝากพื้นฐานนะครับบัญชีเงินฝากพื้นฐานนี้เนี่ยนะครับก็คือบัญชีเพื่อคนไทยนะครับที่มีสวัสดิการแห่งรัฐอยู่นะครับที่ได้สิทธินี้ เป็นผู้มีรายได้น้อยนะครับซึ่งสำหรับประเด็นปัญหานะครับผู้ที่ผ่านเกณฑ์ที่ยังไม่มีบัญชีธนาคารเนี่ยจะต้องเปิดบัญชีธนาคารและก็ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนกระทรวงการคลังนะครับได้ประชาสัมพันธ์และขอความร่วมมือกับธนาคารพาณิชย์ทั้งสิบสี่แห่งครับรวมทั้งธนาคารออมสินและธกสให้ผู้ผ่านเกณฑ์นะครับสามารถเปิดบัญชีพื้นฐานบัญชีพื้นฐานเนี่ยนะครับเป็นบัญชีที่ไม่มีการกำหนดจำนวนวงเงินขั้นต่ำในการเปิดบัญชีเรียกได้ว่าหนึ่งบาทก็ฝากได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับสามารถดำเนินการได้เลยแต่ว่ามันมีเงื่อนไขก็คือโดยประเภทบัญชีดังกล่าวนี้นะครับเป็นการให้บริการเฉพาะผู้มีรายได้น้อยที่ลงทะเบียนภายใต้โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐและมีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปซึ่งเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ผู้ผ่านเกณฑ์ที่ต้องการเปิดบัญชีเพื่อรับสิทธิสวัสดิการโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆนี่คือหลักเกณฑ์รายละเอียดเขานั่นเองนะครับนี่คืออัปเดตนะครับที่แอดมินนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับข้อมูลเหล่านี้นะครับเก็บไว้เป็นข้อมูลที่รับรู้แล้วเดี๋ยวจะติดตามนะครับในส่วนของการอัปเดตใหม่ว่าเขาจะมีแนวทางช่วยเหลือในการ ทำนะครับทำให้ผ่านสิทธิ์แล้วก็สามารถเปิดบัญชีได้แล้วก็สามารถที่จะผูกพร้อมเพย์รับเงินได้เนี่ยนะครับสำหรับผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็คนที่ไม่เปิดบัญชีได้เนี่ยจะทำอย่างไรต่อไปเดี๋ยวแอดมินได้ข่าวสารและจะรีบอัปเดตให้ทราบต่อไปครับอย่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับแล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนแน่นอนครับ